นะคะในวันนี้
งานปังอ๊อกอ๊อกเปรี๊ยะแคนะครับอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ
อ่ะตอนนี้ ขบวนสุดท้ายนะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่งานของเราแล้วนะครับเป็นขบวนสุดท้ายแล้วก็ท่านใดที่ไม่ได้มานะครับวันนี้ก็มีหลายสื่อ
ค่ะ สด
นะครับไลฟ์สดผ่าน
นะคะ ชมผ่านไลฟ์สดได้นะคะ
ศรีสะเกษนิวนะครับแล้วก็เดอะเนสโป
ค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยไหมคะ
นะครับ อ่านะครับวันนี้ก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับทางเพจต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษเรียกว่าวันนี้มากันหมดเลยนะครับมากันหมดเลยนะครับมาร่วม
ค่ะ ค่ะ
ชมงานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเทศกาลปังอ๊อกเปรี๊ยะแคสืบสานวัฒนธรรมสี่เผ่าอำเภอไพรบึงนะครับ
ค่ะ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกแล้วก็จัดงานยิ่งใหญ่มาก
อ่า โอ้ใหญ่มากครับ
นะคะเริ่มต้นจะไม่ใหญ่ได้ยังไงคะคุณฮอตต้นจากขบวน
ขบวนช้าง
แห่ขบวนด้วยช้าง
แห่ขบวนด้วยช้างมาเลย
แล้วก็ขบวนของวัฒนธรรมนะคะของชาวจังหวัดศรีสะเกษทั้งสี่เผ่านะคะเรียกได้ว่าอลังการงาน
เรียนกำหนดการคร่าวๆนะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับประธานในพิธีก็จะ เดินทางมาถึงนะครับแล้วก็เปิดพิธีเทศกาลปังอ๊อกเปรี๊ยะแคครับและข้าวเม่าสี่เผ่าอำเภอไพรบึงนะครับโดยวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับท่านอนุรักษ์คำไทยคำจิตนะครับเดินทางมาเป็นประธานหลังจากนั้นท่าน